ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในช่อง ABC ที วี วันนี้ผมจะมาสอนทำปืนใหญ่กันนะครับ ปืนใหญ่ที่ผมจะสร้างนี้เป็นปืนใหญ่ที่แบบ ไม่ต้องเติมกระสุนเยอะ แบบเติมกระสุนแบบง่ายๆ เป็นครั้งเดียวแล้วก็ยิงได้นานมากนะครับ เอาละ อุปกรณ์ก็จะประมาณนี้ เราก็แค่เอากล่องแดงนี้ครับ หรือกล่องสีไหนก็ได้นะครับ ขอให้เป็นกล่องไอ้นี่ แล้วยัดระเบิดเข้าไปให้เต็มเลยนะครับ แล้วก็ขุดเอาครับ ยัดเข้าเต็มปุ๊บ แล้วก็อุปกรณ์ก็ประมาณนี้ ไปดูกัน อันแรกก็ขาดไม่ได้เลยคือเครื่องยิงนะครับ ต่อไปก็จะเป็น เออ อยู่ไหน สายไฟนะครับ ที่เหยียบ ปลักสามตา ผมเรียกว่าปลักสามตาสวิตช์รั้ว อุปกรณ์ แล้วก็น้ำอีกนะครับ แต่ว่าผมยังไม่เอามาตอนนี้หรอก เอาละ ทำก็ประมาณนี้ครับ วางเข้าไป สามอันขุด สามบล็อก ใส่เข้าไปครับ เอาน้ำมา เดี๋ยวผมลืมบล็อก บล็อกอะไรก็ได้นะครับ ที่มันเป็นบล็อก นี่ครับ ใส่น้ำเข้าไป นี่ ประมาณนี้ มันอาจจะเหมือนทั่วๆไปใช่ไหมครับ แต่ว่ามันต่างกันที่ตรงนี้ครับ นี่คือแบบที่หนึ่งนะครับ แบบที่สอง แบบที่สาม แบบที่สี่ก็จะทำคลิปตามลงไปเรื่อยๆนะ มันคือการอัปเดต อัปเกรดของปืนใหญ่ แบบนี้เลย คือที่ผมเสริมเข้ามานี่ก็คือเพื่อไม่ มันไม่ให้เติมกระสุนเยอะครับ แต่ก็ยิงได้เหมือนเดิม แรงเหมือนเดิมด้วยนะครับ นี่ใส่ท่อเข้าไป นี่ครับ เอากล่องนี่เข้าไปครับ อืม โอ้ผมวางผิด ขุดออกก่อน เอาละ ใส่แบบนี้เลยนะครับ คือไม่ต้องเสียเวลายัดระเบิดเลย ใส่เข้าไปครับ อืม ได้ประมาณนี้แล้วใช่ไหมครับ ใส่ท่อตรงนี้ ก็ใส่ท่อส่งอีกที่ตรงนี้นะครับ นี่ใส่กล่องเข้าไป ก็จะได้ประมาณนี้ เอาละ เรามาใส่เครื่องกระพริบของเราเลย ต่อเป็นแบบนี้เลยนะครับ ใส่สวิตช์เปิดตรงนี้ ก็จะเป็นวงจรกระพริบ ถ้าได้ประมาณนี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะ แต่ว่าเหลืออีกวงจรหนึ่ง อืม ใส่เข้ามาตามนี้เลยครับ เริ่มแหลกแล้วผม โทรศัพท์ผมกากจริงๆ โอ้โห แรงมาก ดูครับ พระเจ้าผมแหลก เอาละ ได้ประมาณนี้แล้ว เดี๋ยวผมปิดไว้ก่อน ผมแหลก เรามาดูผลงานของเครื่องของเรากันเลย คือไม่ต้องเสียเวลาครับ ย่อแค่ห้านาที มันปกติจะเสียเวลายัดระเบิด แต่เราไม่ได้ยัด ผมรอให้ระเบิดหยุดก่อน เห็นไหมครับ ใหญ่มาก โอ้โห ขนาดยิงแป๊บเดียว แถมระเบิดเราเหลือไหม เหลืออยู่ในนี้ แต่ว่าเหลืออยู่ในกล่องเยอะมากครับ โอ้โห มหาศาลจริงๆ นะครับ วงกว้างจริงๆ ดู โคตรใหญ่ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ อี พี ต่อไปก็แบบอีกแบบหนึ่งครับ